เนื่องด้วยใน วาระที่เข้าพรรษานี้เราชาวพุทธชาวไทย ทุกๆคนทุกๆท่านทั้งหลาย อย่าไปสู่อบายมุข ตั้งใจตั้งจิตตั้งใจบุญกุศล เข้าพรรษานี้แล้วให้ละ เอาบุญกุศลเข้าสู่ใจสร้างคุณงามความดีเข้าสู่ใจบุญกุศลเท่านั้นที่พาไปได้ภพภูมิข้างหน้าได้ก็คือการสร้างบุญสร้างกุศล เข้าจิตเข้าใจตัวเอง ชาวไทยเราอย่าเพลิดเพลินไปในทางโลกทางสารเกินไป พยายามใส่ใจเรื่องการทำบุญให้ทานรักษาศีลและภาวนา ตามตถาคตที่ตรัสไว้ อย่าเพลิดเพลินไปในทางโลกมากเกินไป ในทางอบายมุขเรา สุรา พยายามละเลิกได้ก็ยิ่งดี เป็นการ ประหยัดไปทางครอบครัวของเราอีก เราจะพยายาม ทุ่มเทในทางอบายมุขมากเกินไปมันก็จะเสียหายครอบครัวจะเดือดร้อน เงินทองทุกวันนี้ไม่ใช่จะของหาได้ง่ายๆเศรษฐกิจไม่ดีด้วยทุกวันนี้ เงินทองก็หายากงานการก็ พนักงานก็ตกงานกันเยอะแยะเลยในเมืองไทยเราเนี่ย พยายามซะ นะว่าสมาธิเนี่ยสำคัญอย่างไรให้เราสนใจเรื่องการทำสมาธิ ภาวนา สวดมนต์ภาวนาเราเป็นชาวพุทธ อย่าละโอกาส อย่าอยู่อย่างประมาทอย่าอยู่เสียเวลา ทำเอา บุญกุศลอยู่ข้างหน้าแล้วกอบโกยเอาขวนขวายเอา นั่งสมาธิภาวนา การสร้างบุญสร้างกุศลทำทำบุญให้ทานเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ เราจะได้มีบุญกุศลติดจิตติดใจไปข้างหน้า เพราะบุญกุศลนี่แหละซึ่งนำพาให้เรามาเกิด ชาติปัจจุบันนี้ชาติต่อไปเราทำอย่างไรเราจะ รักษาความเป็นมนุษย์สมบัติของเราได้ ก็ขึ้นอยู่กับการสร้างบุญกุศลเราต้อง ชาตินี้ชาติปัจจุบันนี้ ทำอย่างไรเราจะได้บุญกุศล เข้าสู่ใจได้คุณงามความดีเข้าสู่ใจได้ก็ต้องสร้างเอา ไม่มีใครสร้างให้เรานะเราทำเราได้ ผู้อื่นก็ทำเขาก็ได้เราทำเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ ก็เหมือนเราทำไร่ไถนาเนี่ยแหละเปรียบเทียบให้ฟัง เราขยันทำเท่าไหร่เรายิ่งได้เท่านั้น เราขี้เกียจเราจะเป็นเศรษฐี ข้าวเศรษฐีข้าวเปลือกเราไม่ขยันทำ นามีนามีไร่ไม่ขยันคาดไถไข่ไถไถคาดวันดำเนี่ย เราทำไงจะได้ผลิตผลขึ้นมาเข้ายุ้งเข้าฉางได้การทำสมาธิก็เหมือนกันการทำบุญให้ทานก็เหมือนกัน เราพยายามสนใจ ทำบุญให้ทานรักษารักษาศีลภาวนา เพราะฉะนั้นเองเราชาวไทยเกิดเป็นชาวพุทธ ถือแต่พุทธแต่ปากแต่เราเข้าไม่ถึงพุทธถึงธรรมเลยก็มีเยอะแยะไปในเมืองไทยเนี่ย พยายามสนใจเอาใจใส่ นะ ที่ปลอดโรคปลอดภัยได้อย่างทุกวันเมืองไทยเราเนี่ย โรคร้ายๆเข้ามาถึงเมืองไทยนี่ก็ เมืองพุทธมันก็จะจะมีน้อยไม่เหมือนประเทศอื่นๆเขา ที่เรายังแคล้วคลาด ปลอดภัยบ้าง เราพยายาม ผู้ที่รักษาธรรมผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยธรรมย่อมรักษาเรา ถ้าเราเอาใจฝักใฝ่อยู่ใน การภาวนาศรัทธาความเพียรภาวนาด้านจิตภาวนาเราอย่าหลงอย่าลืม เราเป็นคนไทย เราอย่าอยู่อย่างให้ผู้ที่มีศาสนาเลยเนี่ย มันเป็นการเสียเวลามากที่สุดเลยแหละนะประมาทหรืออย่างประมาท เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเนี่ย เราอยู่อย่างไม่มีศาสนาเลยเนี่ยนั่นคือผิดเลย นะไม่สนใจเลยในการทำบุญให้ทานเนี่ย ทำบุญแล้วก็ได้บุญของเราแหละไม่ใช่ทำบุญแล้วพระจะได้บุญ ไม่ว่าถวายปัจจงปัจจัยสี่เป็นบุญของเราทั้งนั้นเนี่ยเข้าสู่ใจ ไม่ใช่ถวายพระ ปัจจัยสี่เนี่ยถวายพระไปแล้วจะสูญหาย เสียดายอีกนั่นคือเป็น ความคิดของเราที่คิดผิดไปแล้วนะ พุทธองค์ในสร้างบารมีมาขนาดไหนจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็คือทาน ไม่ได้ชาติสุดท้าย พระเวสสันดรเนี่ยพระองค์ทานขนาดไหนจนหมด ทานจนชาวบ้านชาวเมืองขับไล่ออกพระราชวัง พระองค์ทำทานขนาดไหน เป็นพระพุทธเจ้าได้ก็คือพระองค์เนี่ยทาน มีแต่ทำทานทั้งนั้นแหละบุญทานพระองค์สร้าง เพื่อเพื่อหวังอะไรเพื่อหวังพระพุทธญาณ เป็นพระพุทธเจ้า แล้วเราล่ะไม่สร้างบุญสร้างกุศลเลยเนี่ยอยู่อย่างไม่มีศาสนาเลยเนี่ย เป็นการที่คิดผิดนะ เราเกิดมาท่ามกลางในพุทธศาสนาเนี่ยอย่าให้ลืม พยายามสร้างคุณงามความดีเข้าสู่ใจ ภพภูมิต่อไปเราก็จะได้ไปเกิดที่ดีๆที่ที่งดงามได้ก็คือบุญกุศล ของเราเนี่ยแหละนะชาวไทยเราทั้งหลาย พยายาม สร้างคุณงามความดีเข้าสู่ใจบุญกุศล นั่งสมาธิภาวนา ทานและศีลภาวนาศีลห้านี่ก็พอแล้วไม่ต้องถึงศีลแปด นะ ศีลห้าสมัยพุทธกาลแม่นางวิสาขาก็ศีลห้าตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเข้าสู่กระแสโสดาบันได้เขามีลูกมีครอบมีครัวได้คือศีลห้าทำไมเขาเข้าสู่ถึงกระแส เข้ากระแสพระยาเจ้าได้ ไม่จำเป็นต้องถึงศีลแปด คือศีลแปดถ้าเรารักษาไม่ได้เป็นการสร้างบาปสร้างกรรมให้กับตัวเองอีก พยายามรักษาศีลภาวนาเราชาวไทยชาวพุทธทั้งหลาย ทานศีลภาวนาพรรษาเข้าพรรษานี้ทุกคนเอาใจใส่ ในเรื่องบุญเรื่องกุศล สร้างคุณงามความดีต่อไปอีก เพื่อเราไปเกิดที่ภพภูมิที่ดีที่งดงามได้ก็คือการสร้างบุญกุศลนี่แหละเราชาวไทย วันนี้ก็ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนชาวไทยเราปลอดภัย โรคร้ายๆจะเกิดขึ้นเราชาวไทยชาวโลกทั้งหลาย ขอให้ปลอดภัยโรคที่จะเกิดขึ้นอย่าให้นำมา ซึ่งโรคที่กำลัง ชาวชาวต่างประเทศเขาประสบอยู่ทุกวันนี้อย่าให้ชาวไทยประสบ สิ่งที่ร้ายนี้เกิดขึ้นเลย ให้แคล้วคลาดปลอดภัย โรคร้ายๆนี้ทุกคนจงอยู่ ระมัดระวังไปไหนมาไหนขอให้ระมัดระวัง เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ระมัดระวังเรื่องรถรา เพราะว่าพยันตรายทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกขณะทุกเวลาได้ รถราก็เยอะทุกวันเนี่ย พยายามรักษา พยายามอย่ากินเหล้าเมายา ให้พยายามสำรวมตัวเองด้วย เรื่องเหล้าเรื่องเรื่องเราเรื่องเบียร์เนี่ยพยายามตัดได้ก็ยิ่งดีกับพรรษานี้ สร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ใจตัวเองพยายามที่สุดเราชาวไทย รักคนไทยเราด้วยกัน ตายนี้ก็ขอความเจริญ อายุวนะสุขะพละทุกคนมีความสุขเจริญร่างกายแข็งแรงมีความโชคดีตลอดตลอดปีตลอดไปต่อไปตั้งใจรับพรนะตายนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตดินนังเปตานังอุปคัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเบปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสามเดวตาสมบุตตานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสามเดวตาสมธรรมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสามเดวตาสมสังขานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ให้เจริญ
สาธุ